ไล่ไปเยอะละหัวละหัว
สวัสดีครับ หนองคายดินด่วนสวัสดีครับ เป็นยังครับมื้อนี้ครับรถเป็นยัง
เอาของเขาของเขา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อย
เขา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังยังต้องต้องให้ฟ้องอากาศปัจจุบันก็ปิด
อย่าเฝ้ามองไปอย่าออกไหน
ไปเอาอีก พอแล้วพอแล้วทำไมละ ไอ้มันย่อยปบปบปมีฟองก่อน เออละ
เล็งบ่ขึ้น
ไซน้อยตัดในหน้าการนี่นะ เออถอดไซออกมาล่างเนี่ยไซเนี่ย
อะไรเขาเจ็บกัน เอาหมุนเขา
ถ้าเร่งบ่ขึ้นนี่นี่ส่วนมากกันไซน้อยตัน ถอดไซออกมาล่างยามไซมันดู มันไหลน้ำมันมาได้ก็บ่ขึ้น
ก้นแป๊บเดียวเลย แม่นบ่
เออ
ใช่มันอยู่ก้นแป๊บเดียว
มันจะมีไซน้อยๆยายมันขี่ทะเลเต็มหมดเลยนะ
เอาไล่ให้มันหลุดกันเอง
อากาศนี้นะ เมืองครับ เร่งบ่ขึ้นครับนี่อากาศ โอ้ย่างไก่ครับนี่ ย่างไก่ย่างไก่ ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มานะครับนี่อากาศนี่ ปึ๊บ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 นี่ ย่างไก่ครับย่างไก่ กำลังแก่อยู่ครับรถทีมงาน หนองคายดินด่วนทีมงานเสียหม้อดินด่วน สะดุดสะดุด มันเล็งบ่ขึ้นยามันไซหน่อยตัน อากาศนี่ นี่ครับ ปล่อยเพิ่นแก้ไปก่อนครับเดี๋ยว พาไปเบิ่งเจ้าถุงทองครับ ว่าเป็นไงแน่ เพิ่งจะเข้ามาบอกครับนี่ ปล่อยให้คนขับจัดการครับตอนเช้านี่ มาเบิ่งเจ้าถุงทอง โอ้ใหญ่เก่าดินไปทั่วเลยครับไปทั่วบ่อละ แผนก แผนกตามเก็บทอง โอ้หน้าดินยางงามเลยครับนี่ สงสัยจะล้มต้นไม้ครับนี่ หนึ่งต้นสองต้น สามต้น สงสัยจะได้ล้มต้นไม้ครับนี่
ไหนบ้างเก้าสิบสี่ ร้อยห้าร้อยสิบ
ครับ พามาเบิง ที่จะล่มต้นไม้ครับ พักเที่ยงอยู่บ่ครับ พี่นิดหน่อยพักเที่ยงบ่ พักเที่ยงกินข้าวบ่ เลิศเนี่ย
พักบ่ครับ
พักอยู่ครับกินข้าวกันเด้อคนเออมันบ่ได้ฟ้าวดอกมันนี่นะ
บ่เปล่า
อย่าฟ้าวเล่นอย่าฟ้าวเล่นเสร็จเร็วเร็วหลายเดียวงานมันบ่ออกเนาะ
บ่หาแต่ได้เที่ยวเดียวนึงน่ะ
แม่นแล้วครับไปเล่นทั้งนอกอยู่เนาะ
เอาท่า
เขาท่า เอาเป็นเรือบ่ครับก็ได้เขาท่า เป็นยังไงครับเสียหม้อครับมื้อนี้ อธิบายงานเนาะมันก็เป็น ทีมงานเนาะไปใส่เบิด
รถดำเป็น ไปสูบน้ำน้ำอยู่ครับวันนี้รถดำ
<laughs> ไปสูบน้ำนะไปว่านปุ๋ย แต่ดีกับแลนอยู่บ่ได้ขาดครับนี่ถึงจะน้อยแต่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่รถดำทีมงานนี่บ่ต้องห่วงครับ เต็มที่ครับ ไปเรื่อยๆครับ สงสัยจะกำลังสิอยู่ต้นไม้ครับนี่ เบิ่งครับบรรยากาศ อันนั้นอันนั้นเพิ่นไปใส่ครับอันนั้นคือลัดมาจาก
กินข้าวเที่ยงมาครับกำลังกินข้าวเที่ยง
คือลัดมาจากกลางน้องท่านเห็นแลนอยู่นี่แหละครับบ่ไปใส่ครับแต่เช้าแล้ว นี่คันขาวๆดิ แลนบ่เป็นจอบหรอกครับผมมาแลนงานเต็มมือเลยเพราะว่าเราแลนอยู่เนี่ยเส้นนี่ เลาะไปนี่แหละ สงสัยจะไปสร้างคฤหาสน์อยู่แถวคันคูนอ่างเก็บน้ำไปนะ
อ๋อ อาจจะไปซุ่มแซวไอ้แถวเขาเจ้ากำลังเฮ็ดหนองเงินบ่
สงสัย แมนจะไปเฮ็ดแบบคฤหาสน์สงสัยมีคนสร้างดิน งานบ่มี บ่มีหน่อยหักแลนเบิดมือ โอ้ดินหมองนี้งามเนาะ หน้าดินล้วนๆเลย เบิ่งสภาพครับ เอาทั้งต้นไม้ทั้งก่อไผ่ไปพร้อมเอา เอาไปเลยครับเขาค่อยว่าหน้าดิน โอ้ได้ต้นไผ่ไปน้ำ สุดยอด
แถมฟืน แถมฟืนมาสั่ง แถมรถ
แก้วโอ้สวยงาม นิดหน่อย ไปแล้วครับพี่นิดหน่อยเก้าเก้าครับ ซ้ายด่วนหินด่วน ตามมาด้วยโจโจ้ครับนี่ โจ
นี่ครับตาม
<laughs> นี่แหละครับทีมงาน ตักไปรถไปถมสาตักไปรถไปถมสา เลขสิบว่าเที่ยวเอาไปเลย ตัดไปยาวๆซะละ ถอยตัวถอย ถอยแม่ <laughs> ถอย ครับ สนุกสนานเฮฮา โอ้ตายตายตายคุณครับกำลังลังมาแล้ว ลังเข้ามาจอดพักเที่ยงก่อนจอดพักเที่ยงก่อน จอดกินข้าวก่อนจอดกินข้าวก่อน บ่เร็วแล้วก็บ่ซ่าครับแต่ก็ไปเรื่อยๆครับถุงท้องเขา พี ซี ร้อยยี่สิบ รุ่นหกครับรุ่น หก อี สภาพ บุงกีบุงกีนอกครับบุงกีสีฟันครับ สีฟันแต่ท้องลึก มีหน่อยกินตามน้อยครับ เอารถน้อยเขาก็ไปเรื่อยๆแต่ว่าเบิ่งทีมงานรถดำเขาครับ คุณครับจอดล้อ เต็มครับ นี่ครับผู้บริหารงานกำลังนั่งไล่สดอยู่ เบิ้งครับนี่นี่ครับเคลื่อนด้วยเบียร์ครับทีมงานนี่ ทีมงานนี่ขับเคลื่อนด้วยเบียร์ นี่เวลาเที่ยงตรงครับเบียร์มาแล้ว
หลังเป่ามันเลย
<laughs> อย่าได้ขุดหลุมฝังอยู่มันหลายหลาย <laughs> ขุดหลุมฝังกันล้างเบียร์ สภาพ นี่ครับรถก็มาเรื่อยๆครับ เมืองป่ายางครับ เมืองขนาดต้นยางครับต้นยางนา พาชมบรรยากาศนี่ครับป่ายาง ป่ายางนา โอ้ได้ถึงต้นไม้ไปบาทนี่ บ่ไปยังเอาไปถมสาเอาไปเลยลากไปเลย รถออกก่อน กินเขาอีกเลย ตัดไปนี่ก็ได้ เออชืบคุณเลย ถอยเบลถอย ถอยมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สมมติ ขีดยังรถเบลนี่
ยังยังครับ
รถ
ผมไม่ได้เก็บสามนึงอะนะ
ยังไม่ได้ขีดเริ่มจากคันนั้นป่ะคันสามหนึ่งกันป่ะ เดี๋ยวค่อยเช็คตอนเที่ยง กิน